สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็นวดหัวที่สองแล้วจ้ะ นี่ หัวที่สอง ยายติ๋วก็จะเอาแป้งใส่ นี่จ้ะ อันนี้แป้งมันนะคะ แป้งมันตรางู เอ้ย แป้งมันตราแมว ตา
แป้งมันตา
โทษ โทษค่ะ
บ่แม่นแป้ง
ตาแมว แป้งมันตาแมวจ้ะ ตา ยายติ๋วใส่แป้งยี่ห้อนี้นะคะ นี่จ้ะ อันนี้คือชุดหนึ่งจะสองถุงเนาะค่ะเนาะ สองถุงหมายถึงว่าเฮาก็จะได้ไอ้เส้นออกมา อันนี้ อันเหลือแต่หัวแรกยายก็จะเอามาใส่จ้ะ นี่
แต่ว่าที่นี่บ่ไปขายของมันบ่
นี่นะคะ เหลือนิดนึงใส่ได้จ้ะ แป้งมันเฮาใส่ได้จ้ะ
กินหยังวะ กินผัดซีอิ๊วบ่ ไปซื้อคะน้า ซื้อเส้น
แป้งข้าวเจ้ายายติ๋วใส่ยี่ห้อนี่นะคะ ตราเหรียญทองคู่ค่ะ นี่แป้งข้าวเจ้านะคะ สมมุติท่านผู้ใดอยู่ไทยอยากเฮ็ดกินเนาะค่ะเนาะ ยายติ๋วก็จะเฮ็ดให้เบิ่งจ้า อีกรอบหนึ่งเฮ็ดแบบซ่าๆ ลองเบิ่งจ้า คลิปแรกมันจะไวเด้เนาะค่ะเนาะ ตัดต่อนี่จ้า นี่นะคะ
เมื่อวานใส่น้ำจักแก้ว
อันนี้คือหัวที่สองนะคะ มันก็จะมี
นี่ใส่หู
ในแป้งนี่ห้ามใส่สิ่งแปลกปลอมลงไป ที่ว่าพวกไอ้เสริมความนัวความหยังเด้อค่ะเด้อ หม้อที่เฮาต้มน้ำนี่ก็ต้องหม้อที่สะอาดที่ว่าเฉพาะต้มน้ำที่สุด อุปกรณ์ที่ว่ายายติ๋วเฮ็ดข้าวเปียกนี่ ยายติ๋วจะเฮ็ดแล้ว แล้วยายติ๋วจะทำความสะอาด แล้วก็ตากแดดไว้มื้อสองมื้อ แล้วก็เก็บใส่ถุงไว้นะคะ เพราะว่าเวลามีบุญมีศีลที่เฮาอยากเฮ็ดจั่งซี้อีก เฮาก็เอาออกมาใช้ได้ค่ะ นะคะ นี่คืออุปกรณ์ อันนี้นี่ เครื่องไฟฟ้าจะมีบ่เนาะ มีคนถามมาเนาะ เครื่องไฟฟ้ามีจะประมาณเป็นเครื่องนวดขนมจีนนะคะ หัวขนมจีน จะประมาณหมื่นสองหมื่น เฮาขายข้าวเปียกจั่งซี้ เฮาก็จะบ่ลง
กูถามเพิ่นแล้ว 28,000
28,000 ลูกสาวถามแล้วตอนที่ว่าจะมาเฮ็ดขายต่อจ้ะ แต่ว่าถ้าเฮาลงทุนปานนั้นเฮาก็บ่เฮ็ดล่ะเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าในบ้านแม่ติ๋วนี่เป็นหยังคือบ่เฮ็ดต่อ คือขายดีอยู่ อันมันก็หลายอย่างค่ะ ในบ้านนี่ก็งานก็หลายอยู่คือกันจ้ะ แม่ติ๋วก็อยู่กับลูกสาวสองคน ไอ้พ่อน้องพาวกับแม่น้องพาวก็ไปอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งจ้ะ บัดนี้มันก็เทิงขายของชำ เทิงยายติ๋วขายน้ำแข็งใสจ้ะ ไอ้น้ำแข็งใสคือเป็นตัวยืนของยายติ๋วเนาะ เพราะว่ายายติ๋วก็เป็นคนป่วย ลูกก็ป่วยคือกัน อันนี้มันต้องใช้แฮงจ้ะ ถ้าเฮาสิไปลงทุนอีก 28,000 เฮาก็เอาไว้ลงทุนแบบว่า เฮาขายของชำนี่มันก็งานหนักแน่ งานเบาแน่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ แม่ลูกอะขายนี่เด้อค่ะเด้อกับคนเลยเด้อค่ะเด้อ แล้วบัดนี้ อันนี้ก็คือถุงที่สองแป้งไปซื้อมาเลยจ้ะแป้งมันนี่2ถุงแป้งข้าวเจ้าถุงหนึ่งค่ะนี่ในหัวหนึ่งที่แม่ติ๋วนวดนะคะ แล้วก็จะแม่ติ๋วก็จะเอาแป้งเพิ่มอีกไปอีก2ขีดค่ะ แป้งมันเขาจะใส่7ขีดต่อแป้งมันโลนึงนะคะ แป้งมันสำปะหลังเอ้ยแป้งมันสำปะหลังโลนึง แป้งข้าวเจ้าโลนึงนี่ซื้อมาเลยแป้งมันจะได้2ถุงค่ะ เพิ่นว่าผู้ลางคนเพิ่นก็บอกอันเว้าไทยน้ำแนวสันคลิปนั้นยายติ๋วเว้าแต่ลาวเนาะ นี่ยายติ๋วก็จะใส่2ขีดนะคะให้มันเป็น7ขีดนี่กิโลก็อยู่นี่ค่ะโอเคค่ะ ใส่อีกนิดนึงจ้ะนี่นะคะ นี่เหลือ3ขีดค่ะ เอาไว้นวด เอาไว้โรยตอนทำเส้นค่ะ นี่นะคะแต่ว่าท่านเฮาเมืองอยู่ในจอกับ แป้งก็จะขาวขาวเหมือนกันนะคะแต่ว่าอยู่ข้างนอกเอ้ยอยู่ข้างในในที่แม่ติ๋วทำนี่ จะมองเห็นสีแป้งต่างกันค่ะ แป้งมันจะขึ้นเป็นมันขาวเงานะคะแป้งข้าวเจ้าจะขาวนวลค่ะ จะขาวนวลขาวกระด้างนะคะแป้งมันนี่จะขาวขาวขาวแจ่มเลยค่ะเราก็คนอย่างนี้ก็เห็นเป็นยังไม่เข้ากันก็เห็นเป็นสองสีอยู่ค่ะ นะคะ จ้า แล้วก็เราก็คนหมุนหมุนหมุนไปอย่างนี้ค่ะ หมุนไปทางเดียวกันอย่างนี้นะคะ มันก็คล้ายๆเครื่องจักรนะคะ ที่เราทำนี่คือหมุนแค่ทางเดียวกันค่ะ หมุนทางเดียวกัน จ้า นี่นะคะ นี่เห็นไหมได้แล้วค่ะเข้ากันแล้วเป็นสีเดียวกันแล้วค่ะ ถ้ามันยังไม่เข้ากันนี่มันจะต่างสีกันนะคะนี่ แล้วก็นี่ แก้วตวงค่ะ แก้วสแตนเลสนี่ก็ตั้งแต่ยายติ๋วทำยายติ๋วหยุดขายมานี่2 ปีแล้วนะคะ เพิ่งหยุดขาย2 ปีจะลูกสาวก็รักษาโตเนาะค่ะเนาะ อะไรนะเส้นอะไรไอกระดูกทับเส้นบอกว่ากระดูกทับเส้นสันหลังค่ะเกือบได้ผ่าตอนแรกนะคะปวดเอวก็เลยได้หยุดขายจ้ะนี่ แก้วนี้ตวงคือในชุดนี้ที่ทำนี่ยายติ๋วจะเก็บไว้เลยค่ะ เผื่อมีลูกหลานอยากจะทำอีกนะคะ
แม่เอื้อยนั่งแซ่เบียร์
ยายติ๋วทำขายมาตั้งแต่ลูกคนโตนะน้องอุทองนะยายติ๋วทำขายอยู่นครพนมจ้า ตอนนั้นยายติ๋วอยู่นครพนมนะคะอำเภอท่าอุเทนจ้า อยู่ สมัยก่อนถ้วยละสลึงนะคะยายติ๋วทำเส้นข้าวเปียกขายมานี่ค่ะ ได้สูตรมาจากไหนได้สูตรมาจากคนยวนค่ะ คนยวนที่เป็นเพื่อนๆกันเนาะรักกันเนาะเพราะว่าบ้านยายติ๋วนะคนยวนเยอะค่ะ อยู่อำเภอท่าอุเทน ถ้าคนไหนเป็นคนสปป.ลาวเข้ามาดูก็จะรู้เนาะอำเภอท่าอุเทนอยู่ตรงข้ามกับ ไอ อำเภอปากหินบูนฝั่งลาวค่ะ นี่นะคะ
20 บาท
นี่คือคนเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะคะน้ำนี่ น้ำต้องให้เดือดพล่านๆเลยนะคะ
ไหนตังจ่ายมา
ถึงจะมานวดได้คือเทลงนี่คือเส้นสุกเลยนะคะ
เอาไม่ จะได้
แป้งนี่สุกเลยค่ะถึงนวดได้นะคะ เดี๋ยวรอดูตอนนวดนะคะ
ข้าวนี่นะ
นี่จ้าวิธี ตี ตำแป้งนะคะ เพราะว่าไอ หัวอันนั้นแรกหันลูกเคยไปนั่งกับพื้นมันเฮ็ดยากค่ะ แต่กะทนเฮ็ดให้มึงเนาะค่ะเนาะอันนี้มาเฮ็ดคลิป2เลยค่ะเด้อ EP 2นี่ตำจะตำจังซี่เลยจ้ะตอนขายจะทำทีละหัวจังซี่ล่ะค่ะ มันก็จะได้หัวละหม้อเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ทัพพี่ เอาทัพพี่นี่ก็ได้พลาสติกกันก็ได้อันแตกก็ได้เห็นบ่คะนี่แป้งมันจะสุกจังซี่เลยเด้อค่ะเด้อ จ้ะ นี่ล่ะ ตีไปไผนวดได้เฮ็ดได้ขายได้จ้ะ ขายแต่เส้นซื่อๆก็ได้นะคะ สูตรยายติ๋วนี่ จ้ะเมืองกันแล้วค่ะนี่แหละ ความเฮ็ดยาก ความยากของมัน เดี๋ยวค่อยไปเมืองตอนเป็นหัวแล้วยายติ๋วจะรีดเนาะค่ะเนาะจ้ะก็จะนวดให้ขึ้นหัวคือข้าวปุ้นนี่แหละค่ะน้ำนี่คือใส่พอแล้วนะคะ คือเตรียมพอแล้วเหลือแต่ตำอย่างเดียวค่ะเฮาเข้าไปทางในเนาะค่ะเนาะยายติ๋วยืนโดนบ่ได้ถ้าเข้าไปรีดเมืองอีกที่นึงค่ะบัดนี้ นี่จ้า
นี่ตัดใส่นี่
หัวออกมามันจะเป็นจังซี่ล่ะเฮาก็จะมาตัดนะคะ ตัดที่เฮาจะรีดจ้ะ นี่ค่ะ มันจะตัดออกเป็นหัวจังซี่นะคะ เฮาก็ตัดเลยที่เฮาจะรีด ซ้ำแห้งเฮาได้เนาะค่ะเนาะ
น้องพายอย่านั่ง
ท่านแป้งนวดได้หน้าแป้งจะเนียนจังซี่นะคะท่านหน้าแป้งเป็นหัวหู้แสดงว่านวดบ่ได้เด้อค่ะ แป้งนี้อย่าให้เย็นนะคะ ท่านเย็นละ รีดยากจ้ะ เราต้องหาถุงมาใส่ไว้นะคะ หาถุงตอนยายเฮ็ดขายยายจะถุงแล้วก็ผ้าขนหนูจ้ะ
มีดยาวไปไหน
ผ้าเช็ดตัวห่อจ้ะ
มีดยาวไว้ซอย มีดไปไหนอีกอันหนึ่ง มีด3 อัน
นี่จ้ะหน้าจะเนียนจังซี่เลยจ้ะถ้านวดได้นะคะเขาก็จะเฮ็ดเป็นหัวไว้จังซี่จ้ะ
เอาแก้วมาเทให้เธอเอ้ยน้ำไป
นี่ค่ะ
ปะเอ้ยเพิ่งเจาะเห็นบ่
นี่ค่ะ
พี่เพิ่งเจาะนะ หลอดอยู่นี่ก็มี
นี่นะคะ
เลือกเอาหลอด
เศษถุงยางรัดไว้เลย เฮากับมารีดกันนะคะนี่เฮาก็จะครึ่งจังซี่จ้ะ ครึ่งจังซี่นะคะ แป้งใส่เกียงจ้ะ
โอ้สำบายเมื่อนี่
นี่นะคะ รีดเลยค่ะ รีดออกยาวเท่าใดก็ได้ตามแป้งเขาปั้นนะคะ ท่านคนรีดเก่งก็รีดให้บางๆลงค่ะ
น้ำเหนียว ดีดึงๆเลย
นี่นะคะ EP 2แล้วค่ะเด้อ EP 2นะคะพูดไทยเล่าปนเล่าน้ำเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าไทยยายไม่แข็งแรงค่ะ <laughs> เฮ็ดให้เมือง
บ่มีซับไตเติลในวันนี้
ยายเฮ็ดซับหน้าจอบ่เป็นเด้อ เหมือนกับไลฟ์สดเลยนะคะ <laughs> ยายละไลฟ์สดบ่เป็นแล้วโอ้ยเศร้าเศร้าไลฟ์ละนี่ยายจะเฮ็ดเส้นยาวๆให้เมืองเด้อค่ะเด้อ หัวนี่ว่าซะไป
พาไปเมดบ่ เอาเส้นยาวๆพาไปเมดบ่
เอาสูตรแป้งจ้ะ คือจะไม่ตัดต่อนะคะ <laughs> จะฮีดออกไปเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ ได้เล่นแป้งเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดแป้งก็ต้องได้เล่นแป้งจ้ะ
พี่มีดอีกอันนึงเนี่ยมีดซอยนะแม่
เดี๋ยวมันเย็นก่อนมันสิฮีดบ่ได้ มันแข็ง นี่นะคะ เวลาเฮารีดนี่เฮาจะม้วนไปจังซี่เลยค่ะ ม้วนไปได้ค่ะ ทำไปได้นะคะเหมือนขนมทองม้วนเลยไหมเอ่ย มาซอยกันเนาะค่ะเนาะ
เอามีด เอามีด
มีดนี่เราต้องได้ขูดเรื่อยเด้อค่ะเด้อเพราะว่ามันจะเฮ็ดให้เส้นเราบ่งามจ้ะถ้ามีดแล้วมีดต้องให้คมด้วยเด้อนี่ถ้าบ่คมบางทีเราก็ขีดจั่งซี้เลยจ้ะขีดเลย นี่ใส่เลย แป้งบ่ต้องแพงเด้อจ้าแป้งมันเด้อจ้ะใส่ทานี่ เห็นไหมคะ นี่ ยายก็จะซอยให้เบิ่งเส้นยาวๆเด้อค่ะเด้อ มักเส้นน้อย อันเส้นน้อยเส้นใหญ่ก็แล้วแต่คนมักเด้อผู้ลางคนก็มักเส้นหนาๆเด้อถ้าเฮ็ดกินค่ะแต่อันนี้ยายเฮ็ดขายแบบเส้นยายขายแบบเส้นมาตรฐานนะค่ะเด้อ มันจะลึงมือเราเองค่ะเวลาเราซอย ผู้ลางคนว่าใช้เครื่องจักรบ่ซอยคือเส้นเสมอกันแท้ ยายก็จะบอกว่าเครื่องจักรมือนี่ล่ะค่ะ มันก็มีน้อยแหน่ใหญ่แหน่ มันก็บ่ลดหลั่นกันปานใดค่ะ เพราะว่า เราเฮ็ดมันลึงมือแล้วเนาะค่ะเนาะ เป็นอีกอาชีพหนึ่งของยายเด้อค่ะเด้อยายขายนี่ตั้งแต่ลูกสาวคนใหญ่อยู่ในท้องเด้อ แต่ว่าแฟนยายเด้อเป็นคนนวดให้ พ่อตาเลานวดให้เลานวดเก่งเก่งเด้อ ส่ำกันเลยกับลูกเขยจ้ะเบิ่งบัดนี้ยายจะตีเส้นออกให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ มันจะยาวมากๆเลยนะคะยะยาวซ้ำ <laughs> ยายนั่นนี่จ้ะเห็นไหมคะ เส้นยาวๆค่ะ นี่ค่ะ <laughs> ฝั่งนั้นก็ลูกสาวนวดเด้อค่ะเด้อเห็นแต่มือเด้อค่ะเด้อลูกสาวเห็นบ่ลูกสาวจะขยมครึ่งเลย ลูกสาวเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเจ็บแอวหลายค่ะ ก็เลยได้หยุดขายจ้ะ นี่นะคะ สวยบ่คะเส้นยายติ๋ว <laughs> ยายติ๋วจะไปทำโรงทานยายติ๋วจะนวดสี่หัวห้าหัวนะคะ นี่ค่ะ เมื่อวานนี้หัวเมื่อวานนี้แข็งโพดแล้วค่ะยายติ๋วจะนวดไว้3 วันนะคะ นี่ค่ะครึ่ง นี่ อันนี้แป้งเท่ากันเมื่อวานนี้น้ำ5 แก้วครึ่งนะคะวันนี้6 แก้วครึ่งค่ะ จะรีดเลยค่ะ ไปยังรีดบ่ย่านมันตกเคียงบ่ต้องตกค่ะ รีดแล้วเฮาก็พับเส้นไว้ค่ะ ม้วนเส้นไว้ค่ะ ม้วนได้ค่ะ แต่ว่าเครื่องตัดเส้นยายมีเด้อค่ะที่ซอยแต่ว่ายายบ่ออกมาใส่เพราะเฮาใส่เฮ็ดหน่อยเดียวเนาะตอนเฮ็ดขาย เฮ็ดแบบนี้เบิดสภาพแบบนี้เบิดแล้วก็รีดเป็นแผ่นแบบนี้ก็ตัดไว้แล้วก็ผ้าคลุมแป้งไว้นะคะไม่ให้มันเย็น ยายก็จะมีเครื่องรีดให้มันเสมอกันอีกที่นึงแล้วก็จะมีเครื่องซอยจ้ะ จะมีเครื่องสแตนเลสซอย จะมีอยู่ค่ะเครื่องมือซอยทุนแรกเนาะค่ะเนาะแต่บัดนี้มาทำความสะอาดนี่มันยากเด้อค่ะ ยายก็เลยพากันกิ้งเอาจั่งซี้จ้ะ
ตะกี้ยังใส่ขวดเหล้าตะกี้
สมัยก่อนยายติ๋วเอาขวดกิ้งค่ะเฮ็ดกินเนาะค่ะเนาะ บัดนี้เฮาเฮ็ดขายก็ได้ซื้อสากจ้ะ อันนี้นี่สากตำลาบปลาตองเด้อค่ะเด้อ <laughs> ซื้ออยู่ท่าเสด็จตลาดท่าเสด็จหนองคายเด้อ อันละ200บ่ฮะ
บ่รู้จำบ่ได้มันโดนแล้วดิ
จำบ่ได้แล้วมันโดนแล้วจ้ะแต่ว่ายายติ๋วก็เพิ่งหยุดขายมานี่2 ปีนี้นะคะ
2 ปีกว่าแล้วสงกรานต์
ลูก สงกรานต์เต็ม2 ปี สงกรานต์เฮาขายอยู่ปี
ไม่ใช่
61นะ
มีนี่แหละเดือนนี้แหละเต็ม2
62 นะบ่
ปีนะสงกรานต์เราไม่ได้ขายเพราะอุปวดหลัง
หยุด 22เนาะหยุด22หยุด62เนี่ย2 ปีเด้อยายติ๋วหยุดขายมานี่
เพราะว่าหลังอุบไหวนี่แต่มาเฮ็ดนี่ก็ยังปวด
แต่อันนี้เฮาเฮ็ดบุญจ้าทำโรงทานวันเสาร์เด้อค่ะเด้อ
ลูกค้าขี่มาหาเป็นตะหัว เอ้า ขายดีอยู่คือได้เซาขาย
<laughs> ลูกค้าว่าขายดีอยู่คือได้เซาขาย อันฮอดอันนั่นพุ่นเด้อมากินเพิ่นมาเมืองไกล พี่แอดคาราบาวพุ่นเด้อ เพิ่นมากิน แต่ว่าแม่ติ๋วบ่ได้ อันถ่ายรูปแล้วไว้ลงเฟซอยู่ตะกี้ <laughs> แต่บ่ได้ตอนนั้นยายติ๋วยังบ่ได้เฮ็ด YouTube จ้ะ นี่นะคะ รีดเลย มักยาวส่ำใดเฮารีดเอาเลยค่ะ บ่ต้องย้านมันเจ็บจ้ะแป้ง มักเส้นบางก็ได้เส้นหนาก็ได้ค่ะ แล้วแต่ ลูกสาวซอยตอนใหญ่ใหญ่ <laughs> ถูกใจผู้ลางคนมัก ผู้ลางคนก็มักเส้นน้อยๆค่ะ ยายติ๋วนี่เฮ็ดไปได้เบิดเห็นบ่จ้ะเฮาพับแล้วเฮาก็ไปไว้ส่วนนั้นจ้ะแล้วเฮาก็พับส่วนนี้เข้าไปอีกจ้ะนี่
ใหญ่สมบอกว่าพอดี
หนา นี่นะคะพับเข้าไปเลยค่ะอันนี้ก็ครึ่งออกไปยังสิค่ะ งานฝีมือค่ะ งานฝีมือ
ไคแน่ เมื่อวานนี่บ่ไหวเลย เมื่อวาน แป้งแข็ง มื้อนี้โอเค มื้อนี้นวดจังซี่ทุกมื้อ ดีใจ
เพิ่มอีกได้ครึ่งหนึ่งนี่ เกล็ดแก้วก็ได้นี่
มื้ออันนี้ก็เฮ็ดให้มันได้ 3 โล เหลือจาก 3 โลก็เอาไว้ต้มมื้ออื่น
มื้ออื่นต้มกินนั่นบ่ เจ้าของก็อยากกิน
อันเศษมันที่เหลือก็เอาไว้ต้มกิน
นี่จ้ะ มึงยายสิเฮ็ดเส้นยาวๆ อันนี้ยาวสุดเด้อนี่เด้อ สุดแป้งแล้ว
ตอนตักใส่ถ้วยมันตักยากเด้อล่ะ
เอาต้มทีหลัง เอาอันเส้นสั้นต้มก่อน นี่นะคะ ซอยลงไปเลยค่ะ บ่ต้องย้านมันเจ็บจ้า ซอย หั่น หั่นเลย เฮาก็บ่ต้องเฮ็ดเส้นใหญ่หลาย นี่จ้ะ พุ้นเด้อ มื้อวันเสาร์พุ้นเด้อ ยายค่อยสิได้เฮ็ดคลิปต้มให้เบิ่งจ้า ถ้าแม่นลูกเขยหยุดงานก็ยายอาจจะได้ไลฟ์สดจ้ะ ให้ลูกเขยนั่นก็ไลฟ์สด อันเฮ็ดข้าวเปียกนี่ล่ะค่ะ เฮ็ดโรงทานเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดอยู่ในเขตนี่มีบุญอยากเฮ็ดโรงทาน รับเหมาเฮ็ดขายเด้อค่ะเด้อ เป็นหม้อค่ะ หม้อ 1,200 ค่ะ หม้อเบอร์ 60 นะคะ หม้อละ 1,200 ค่ะ หม้อมีสามสเต็ปนะคะ ที่จะอันเฮ็ดขายจ้ะ ครบเซตเลยค่ะ ไปยืนตักให้ ให้ตักเอาจ้ะ บ่ยืนตักให้ เอารถมารับเอานะคะ เพราะว่าตะกี้ก็รับอยู่จ้ะ ไอ้งานบ้านบุญบ้านหยังเพิ่นก็ ลางเทื่อตะกี้เพิ่นก็มาสั่งเนาะ บัดนี้เซาแล้วเพิ่นก็เลยบ่ได้สั่งหั้นนะคะ หม้อยายติ๋วก็มีหลายหน่วย หม้อใหญ่ต้มเนาะค่ะเนาะ ยาวสวยไหมคะ นี่ ยายซอยเทื่อหนึ่งครึ่งโลพุ้นเด้อค่ะนี่ ครึ่งกิโลนู่นนะคะ สวยไหมคะเส้น คือเครื่องจักรเลย <laughs> นี่เห็นปะ ยาวค่ะ ยาว อยากให้พี่น้องเขาเห็นเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดไปสองคลิปไปเลยเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้จะบ่เห็นนวด วิธีนวดกับนวดคือเก่าหั่นล่ะค่ะ จะให้เห็นอันซอย ซอยยาวๆจ้ะ นี่ เห็นบ่ เดี๋ยวยายติ๋วก็จะขอจบคลิปเนาะค่ะเนาะมันก็ยังซอยอีกหลายอยู่ <laughs> เพราะว่ามันจะได้ฟ้าวเฮ็ดค่ะ มันจะบ่ได้ค่อยได้เว้านำค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามารับชมอีกจ้ะ EP 2นะคะ EP 2จ้า ขอบคุณพ้อกันคลิปหน้านะคะ